คนต่างมีฝีไม้ลายมือ ทั้งสองช่างมีฝีมือไม่แพ้กัน ตัวขี่ประสบการณ์โชคโชนเช่นเดียวกัน เบิร์นยางอยู่ในขณะนี้ครับใน track A สำหรับช่างวอหลังวัดราชบุรี อาจัดหนักกำลังสตาร์ทเครื่อง สตาร์ทเครื่องที่เรียบร้อยครับทั้งสองทีมครับในขณะนี้เข้าเส้นเป็นที่เรียบร้อยครับนาทีความตื่นเต้นความระทึกใจครับพร้อมแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ เอาละเดี๋ยวก็รู้ว่าราชบุรีหรือว่าอ่างทอง แฟนๆติดตามอยู่ทางบ้านครับให้กำลังใจกันด้วยฮะ ดูอยู่ทางบ้านครับบางคนตัดต่อคลิปวิดีโอไปลงใน TikTok ไปลงใน Facebook ก็แล้วแต่ท่านสะดวกนะครับ ช่างพร้อมแล้วตัวขี่พร้อมแล้ว ข่าวไฟสเตทครับ หกร้อยเมตรครับตัวใบแรก เอ็น จี โอ นะครับ X Max Series จะเป็นของใคร ระหว่างอ่างทองกับราชบุรี พร้อมแล้ว Are you ready? Are you ready? พร้อมแล้ว ออก ออกไปแล้วครับออกไปแล้วตอนนี้เรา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 หกสิบฟุตยังดูของช่างเอามองหลังว่าจะเดินอยู่เล็กน้อยอ่างทองจะตามทันไม่ทันราชบุรีหนีราชบุรีหนีอ่างทองจะตามทันไม่ทันหกร้อยเมตรสุดท้ายหกร้อยเมตรอ่างทองราชบุรีอ่างทองราชบุรีอ่างทองราชบุรีอ่างทองราชราช
Yeah.
ราชบุรีอ่ะเฮือเฮือเฮือ
Winner of this race is.